สี่เอ้ยอ่ะ สี่ลูกติดติด
สวัสดีวันออกพรรษาค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษมากๆ เพราะว่าพญานาคจุดบั้งไฟด้วยนะคะ และวันนี้ลินจะพาไปดูบั้งไฟพญานาคค่ะทุกคนคะปีที่แล้วลินนับได้สิบเอ็ดบ้านสิบเอ็ดบั้ง แล้วปีนี้จะนับได้เท่าไหร่ ไปลุ้นกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนคะเรามาถึงจุดชมบั้งไฟพญานาคแล้วค่ะ มาถึงตอนเที่ยงทุกคนแดดร้อนมาก แดดร้อนมากทุกคนค่ะ อยู่ที่บ้านหนองกุ้งนะคะสำหรับใครที่อยากมาดูเพราะว่าบ้านนี้คนไม่เยอะเราเลือกมาบ้านที่คนไม่เยอะค่ะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าเห็นบั้งไฟแน่นอนทุกปีค่ะ ทุกคนปีที่แล้วลินก็มาที่นี่แล้วก็เห็นด้วย ปีนี้ก็พามาที่เดิมค่ะ น้ำเอ้ยหนองกุ้งค่ะ ทุกคน มาถึงตอนเที่ยง เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศตอนนี้ คือคือจุดชมตรงเนี้ยคนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเห็นบั้งไฟแน่นอนค่ะทุกคนคะคนไม่เยอะแต่วิวสวยมากทุกคนมีที่นั่งเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนที่เรามาตอนถึงตอนเที่ยงเที่ยงนะทุกคนร้านค้าก็ยังไม่เยอะเนาะนี่ค่ะ มันจะมีที่นั่งเยอะมากที่ตรงจุดจุดชมวิวตรงนี้นะ จุดชมบั้งไฟพญานาคตรงนี้คือหนองกุ้งนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะที่นั่งเยอะมากทุกคน นี่สวยๆร้านค้าก็มาแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ จุดตรงนี้นะ เห็นบั้งไฟแน่นอนทุกปีค่ะทุกคนคนไม่เยอะด้วยนั่งแบบสบายๆปูเสื่อนอนรอได้เลยค่ะนู่นแหละขึ้นก็ประมาณสองทุ่มประมาณนั้นแหละค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เรามาเที่ยงค่ะทุกคนแดดแจ่มเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศไปนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะพาดูบรรยากาศในวัดนะคะ เพราะว่าที่เรามาอยู่นี่คือเป็นบริเวณของวัดทุกคนค่ะ ตรงนี้คือบริเวณของวัดเรามาจอดรถนะคะ นี่คือบรรยากาศ ที่เขาจัดทุกคนค่ะสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูไปเรื่อยๆมันจะมีพานบายสีด้วย นี่คือการจัด สวยงามมากทุกคน นี่ค่ะ อู้สวยงามสวยงาม แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวพาดู เป็นพาน พานบายสีพิธีเขาจะมีพิธีบวงสรวงด้วยเนาะ เดี๋ยวพาดูนะคะ นี่ทุกคน สวยงามอลังการมากนะ สวยมาก สวยไหมคะ สวยงามไหมคะทุกคน ทุกคนคะคือตอนนี้นั่งรอเวลาค่ะ นั่งอยู่ศาลา คือลมเย็นดีมาก ทุกคนจะหลับอยู่แล้ว จะหลับอยู่แล้วค่ะ นี่คือนั่งรอศาลานะคะ แต่ว่าเวลาตอนที่บั้งไฟจะขึ้นเราต้องไปนั่งอยู่ข้างล่าง จะได้มองเห็นว่าจะขึ้นทางไหน แต่ว่าจำได้ว่าปีที่แล้วขึ้นฝั่งนู้นแล้วก็จะไปนั่งข้างล่างเพื่อจะมองไปฝั่งนู้นค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้านั่งอยู่ในศาลามันจะติดหลังคานะมันจะมองไม่เห็นค่ะ แต่ว่าตอนนี้มานั่งพักเอาลมค่ะทุกคนลมเย็นดีมาก นอนรอดีไหมทุกคน พอได้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วก็มาจับจ้องดูท้องฟ้าค่ะทุกคนค่ะ จ้องหาว่าตอนไหนบั้งไฟจะขึ้นมาจะไม่ให้พลาดเลย แม้แต่บั้งเดียวจ้ะทุกคน จ้องไปเลยแต่ว่าตอนนี้เขากำลังลอยกระทงอยู่ค่ะทุก
นาทีหนึ่งเมื่อกี้นาทีหนึ่ง นาทีนาที โอ้
ทุกคนคะไม่ผิดหวังเลยค่ะ เห็นตั้ง สามสิบสอง บั้งนะคะทุกคนดีใจมากๆเลย ทุกคนคะตอนนี้คิดคิดว่ามันคงจะหมดแล้วค่ะ เพราะว่ารอนานแล้วปกติมันจะขึ้นไล่ๆๆกันเลยเนาะคงจะหมดแค่นี้แหละค่ะทุกคนโชคดีทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ